โตมาก็น่าจะ 2 กิโล 3 2 โล 4 มั้ง พ่อเป็นเยีย พ่อเป็นเยีย ลูกออกมาเป็นไอ้นี่โตหน่อย มันจะเข้ากล้องเอา อดีตแชมป์เงินหมื่น ปล่อยเดินเล่นนะ ทำทับกับตัวแม่ สี่ห้าตัว มีแต่ไก่เด็ก เดินเล่นสบาย ปล่อยให้กินหญ้านิดหน่อย ทับกับตัวเมียห้าตัว ตัดเดือย เดือยยาวมาก นี่แชมป์เงินหมื่น 17 นาที ตอนนี้เข้าอายุ 2 ขวบ ทำพ่ออย่างเดียว ทำพ่อพันธุ์ ตัวนี้น่าจะ2กิโล5ตอนที่ทำการแสดง2กิโล3เกือบ2กิโล4ปล่อยให้เดินเล่นกินหญ้านิดนึงเดี๋ยวเก็บละ ตัวนี้ไข่ไปรอบแล้ว เลี้ยงลูกไม่ได้เลย วันหลังต้อง เอามา เลี้ยงเอง จริงๆตัวนี้หางยาวมากนะหางกำลังออก ยาวสวยหาง อย่าไปใกล้มันนะเดี๋ยวมันเตะ ตอนหนุ่มๆนี่หล่อมาก คอนเทพเลยแหละ เป็นหน้าหงอนหน้าคางนะอาชีพเลยแหละตัวนี้ ไก่บางที ตอนเด็กๆมันอาจดูไม่เก่งนะ ตัวนี้เกือบได้ไปทำเป็น ไก่นวมแล้ว ตอนแรกๆนะ ครั้งสองครั้งเกือบได้เป็นไก่นวมแล้ว ได้ไปอยู่ สุ่มไก่นวมประมาณเดือนหนึ่ง ตอนหนุ่มๆมันอ่อนแอนเนี่ย มัน ดูเหมือนไม่เก่ง พอมันได้อายุประมาณสัก10 เดือนมานี่ เกือบทิ้งไก่ดีนะครับ บางครั้งไก่เราก็ต้องรอหน่อยนะครับ ให้เวลามันหน่อย ให้มีกล้ามเนื้อมีกำลังแล้วก็ความเก่งมันก็จะออกมา โดยร่างกายของมันเองนะครับ บางคนเตะครั้งสองครั้งเนี่ย ดูแล้วฟอร์มไม่ดีอ่อนแอน ก็ทิ้งเลยครับ เราต้องรอก่อน ต้องออกกำลัง ให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับ ก็เหมือนนักมวยครับ ถ้าไม่ได้ซ้อมอะไรก็ ทำการแสดงไม่ค่อยประทับใจนะครับ ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยครับ ถ้าสายพันธุ์ดี พ่อดีแม่ดีก็ต้องรอเวลาสักหน่อยนะครับให้อายุเขาได้แล้วก็ความแข็งแรงเขามีนะครับ เขาจะโชว์ฟอร์มเก่งออกมาเอง ตัวนี้ก็ไก่หนุ่มครับ ตัวเล็ก โตมาก็สักประมาณสัก2 กิโล 2ไม่รู้จะได้หรือเปล่า